ดึกๆเข้ามาคนเดียวมาไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ดูส้นทรงองค์เอวของเธอ นะไม่ชัดนั่งอยู่ตรงนู้นรอนะครับรอจนเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ นี่ อันนี้หน้าเหมือนพี่โกติเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆเราสามารถ ย้ายหมากเขาได้ไหม ยกได้ด้วยขอโทษครับไม่ยุ่งก็ได้ ฟอสซิลไม้
500
อะไรฮะ มีผ้าเขียวผ้าแดงพัน ฟอสซิลไว้อีกทีหนึ่ง ห้ามจับหรือเปล่า ตอนนั้นน่าจะจับได้แหละโอเค
นั่งไหม
วันหยุดแบบนี้ครับโอ้ยังไม่ได้เข้าเลยนั่ง วันหยุดแบบนี้ครับ
เขาให้ขึ้นได้เปล่าวะ
ขัดคิวเปิดกูจังเลย
ไม่เอากลัวล้ม
โอ้ วันหยุดปีใหม่แบบนี้ครับ วัยรุ่นอย่างเราต้องมาท่องเที่ยว พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยครับ จังหวัดนครปฐมเปิดมา33ปีถ้วนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า ข้างในผ่านไป30กว่าปีจะเป็นยังไง
ผู้ใหญ่80ลูก
80
80เด็ก40 300ต่างประเทศลูก
อ๋อ โอเค ได้ครับ ที่ในตู้นี่ก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งเหมือนกันไม่ใช่ ล้อเล่นครับพี่ วันนี้เจอผู้เจอคนก็ไม่แน่ใจว่า คนจริงหรือหุ่นขี้ผึ้งกันแน่ ปลาในน้ำนั่นก็หุ่นขี้ผึ้งเหมือนกัน ต้นไม้ก็ขี้ผึ้งนู่นก็ขี้ผึ้งนู่นก็ขี้ผึ้ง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 ไปหมด อ๋อทางนี้นะครับโอเคขอบคุณครับ
เหมือนมากเลยอ่ะ
ลุงครับ ไม่เข้าไปข้างในเรา
อ่านหนังสือพิมพ์อยู่
เจอแต่เรื่องเด็ก ตะเกียบตกใจว่าอันไหนคนอันไหนหุ่นขี้ผึ้งอันนี้เข้ามานี่เหมือนเป็นล็อบบี้นะฮะอันไหนขยับได้นั่นก็คือคนนะฮะไม่ต้องตกใจ
ขนลุกมากเลยอ่ะ ลุง ลุงคะ
นี่ครับงานไทยแต่เป็นงานที่แบบละเอียดมากไปดูต่อไปดีกว่าเป็นครอบครัวนะฮะ ลูกหลานนะฮะ มากันโอ้โห สวัสดีครับคุณยาย คุณยายไม่ต้องหันมานะครับคุณยายมองหลานไปดีแล้วผมคิดว่า ห้องแรกที่เราเข้ามาเนี่ย ก็จะ feel แบบว่าเป็นรวมเกจิอาจารย์ ชื่อดังต่างๆนั่นเองซึ่ง ละเอียดมากบอกเลยว่า งานผิว texture ต่างๆนี่
มากเลยอ่ะ
ร้ายกาจมาก
น่ากลัวค่ะขนลุกอ่ะ
ตกลงเหมือนน่ากลัว <laughs> feel ไหนแน่แต่เหมือนจริงๆต้อยสื่อเยินเชี่ยว นี่ครับ ละเอียดนะ ละเอียดมาก ดึกๆเข้ามาคนเดียวมา
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ กลัวอะไรล่ะพระทั้งนั้น อันนี้นักท่องเที่ยวนะฮะ ไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้ง ก็พอผ่าน จากห้องเกจิต่างๆก็จะมาเป็นห้องสดุดีเสือป่านะครับผม ลองเข้าไปดูดิ เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูประวัติก่อน คนนี้เป็นฝาแฝดกับ คนนู้นหรือเปล่า เนี่ยหน้าค่อนข้างเหมือนกันมาก นี่ ไปสแกนหาอ่านกันเองแล้วกัน33 ปีผ่านไป เกมยังดำเนินต่อไปอย่างดูเดือดนะฮะ เอาจริงๆเราสามารถ ย้ายหมากเขาได้ไหม ยกได้ด้วยขอโทษครับไม่ยุ่งก็ได้ เหมือนสุดๆพี่เสื้อขาวด้านนี้นี่ ดูเคร่งเครียด จะเอายังไงดีวะ30 ปีแล้วกูยังไม่เดินสักตัวเลย สู้ๆนะส่วนด้านนี้นะฮะก็คือ คุณพี่ที่มานั่งรอนะครับรอจนเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ นี่ เล่นกันนานจัด กูนอนแม่งเลยนี่ หลับสนิท ชั้น2ครับตอนนี้ชั้นแรกจะหนักไปทาง เกจิต่างๆนะครับแล้วก็ ห้องของราชวงศ์จักรีซึ่งอันนี้ถ่ายไม่ได้มาดูกันเองแล้วกันนะเขาไม่ให้ถ่าย
อยู่ในดงในดอนเจ้าตอนช่อตอนใบ
ตอนนี้น่าจะยังคิดงานไม่ออก
เราไม่เห็น
นะฮะ เป็นธรรมดาของวันที่ต้องใช้เวลา รุ่นพ่อรุ่นแม่น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับครู เอื้อสุนทรสนานนั่นเอง โอ้ยเหมือนจัดอันนี้เหมือนจัด นี่นะครับท่านมหาตมะคันธี นะ นี่ รองเท้ารุ่นพิเศษไม่มีหู นี่เซอร์วินสตันเชอร์ชิลนะ นี่ จำไม่ได้แล้วเขามีความสำคัญยังไง
อับราฮัมลินคอล์น
นี่ ห้องนี้ครับห้องการละเล่นไทย น่าจะเป็นห้องที่ สร้างความขนลุกให้กับคนที่มาได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่มี sound effect ประกอบด้วย นีน่ากำลังเล่น ลีลีข้าวสารใช่ไหมถ้าเดาไม่ผิด ใช่แล้ว นี่ครับการเล่นลีลีข้าวสารนะ ก็คือการต่อแถวเราจะมีคนคอยจับอยู่2คนนั่นเองจบเพลงปุ๊บก็จะคว้าตัวหมับเขาให้ ตาแดงๆนะเรานี่ เรามาดู รอยยิ้มของเขากันนี่กับการเล่นแมงมุมขยุ่มหลังคา ไม่เขากินปลาหมากัดกระพุ้งก้นฮ่าฮ่าอันนี้น่าเหมือนพี่โกติเหมือนกันนะเนี่ย เวลาเราบอกเล่นจ้ำจี้สมัยนี้จะดูฟังดู ดูติดเรทนิดนึงนะฮะแต่การเล่นสมัยก่อนนี่ จ้ำจี้เป็นแบบนี้ จ้ำจี้มะเขือปอแปะนั่นเองใช่ไหมใช่ ถ้าสังเกตหน้าของน้องๆแต่ละคนนี่ น่าจะเป็นญาติห่างๆของพี่โกติกันทุกคนเลยนะ หน้าคล้ายคลึงกันมาก แต่ก็น่ารักน่าชังดี นะครับแต่ละคนก็มีม้าของตัวเองนะ มาพร้อม ฟอยพร้อม <laughs> ไม่ใช่ นะครับแล้วก็ วิ่งเข้าแท็กเกิลกันอย่างสนุกสนาน เอาจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่าการละเล่นนี้มัน สนุกยังไงนะฮะโอ้ คนหัวล้านมาชนกันแล้วก็มันชนะกันยังไงล่ะคราวนี้ หัวใครแตกก่อนนี้เหรอ นี่ครับดูสองคนนั้นก็กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เฮ้ยแล้วมันจะจบยังไงล่ะเกมนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยแน่นอนแต่มันการละเล่นไทยนะอย่าไปสงสัยเลย หมดห้องการละเล่นต่อไปก็จะเป็นห้อง นี่ นางเงือกนี่ หน้าคล้ายๆหวายคามิกาเซ่ถ้าดูดีๆซูมไปไม่ถึงโธ่ เสียดายเอ๋นี่คนนี้ ดูหน้ากันชัดๆดูโซ่ทรงองค์เอวของเธอ นะไม่ชัดนั่งอยู่ตรงนู้น มาดูกันเอาเองแล้วกัน ห้องหลังๆนี่ พอเริ่มเป็นบุคคลสำคัญนี่เราจะ เริ่มเข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ละ เพราะจะมีอาณาเขตชัดเจนมาก ห้องนี้จะเกี่ยวกับการเลิกทาสนั่นเองนะครับผม สมัยรัชกาลที่5ห้องนี้ น่าจะถ่ายได้มั้งถ่ายได้สิ ได้ห้องนี้ได้ นี่กิจกรรมของทาสสมัยก่อนนะครับก็คือหุงหาอาหารนั่นเอง ให้กับนายจ้างนะอาจจะเคยเห็นในละครพีเรียดของไทยบ่อยๆ ส่วนนี้เป็นงานชุด ขออ่านหน่อยนะ โอเค ชุดบ่อนเบี้ยนะครับ ซึ่งดูจากอาการแล้ว เหมือนคุณพ่อคุณแม่ ด้านหลังนี่ครับที่ หน้าตาดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่พยายามจะ นำฮะ ลูกชายมั้งเนี่ยนะ มาขัดดอกอะไรประมาณนั้น นี่ ดู หัวหน้าแก๊งเขาน่าจะอยู่หัวโต๊ะสุดโอ้โหหน้าตา เอาเรื่องมากเลยแต่ละคนก็จะแสดงสีหน้า สีตาได้อย่างชัดเจนนะฮะดูคนนี้ เอามาขัดดอกซะทีดี หลานคุณโกตินี่หน้าเบี้ยวเลยทีเดียวนี่ ส่วนอันนี้เป็นชุดชีวิตใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเขาได้รับชีวิตใหม่แล้ว หน้าตาเขาจะเป็นยังไง จะทุกข์จะร้อนกันอีกหรือเปล่า เดินไปเดินมา หมดเฉย หมดแล้ว80 บาท ก็คุ้มแหละ คุ้มแหละไหมล่ะก็คุ้มแหละ80 บาทดู งานเขา ก็ดีแหละ เสียอย่างเดียวคือ เขาผ่านมา30 ปีแล้วอะ เขาควรจะมี อัปเดตหุ่นเข้าใจปะหุ่นปัจจุบันบ้างอะ ไม่งั้นมันก็จะคงอยู่อย่างเงี้ย ไม่อยากไปเทียบกับที่อื่นนะแต่ว่า ถ้าเขาอัปเดตแบบ อะไรหุ่นที่มันทันยุคทันเหตุการณ์นะเด็กรุ่นใหม่ๆหรือคนที่เข้ามาใหม่ๆเขาจะรู้สึกว่า มีของใหม่ให้ดูบ้างไม่ใช่มาแต่ละทีก็เจอแต่ อับราฮัมลินคอล์นอะไรเงี้ยมากันกี่ยุคก็จะเจอเนี่ยก็อยากให้เพิ่มเรื่องราวเพิ่มหุ่น เข้าไปบ้างเพิ่มแล้วก็ขึ้นราคา20 บาทก็ได้
10 กว่าปีที่แล้วมาถ่ายงานที่นี่ก็เนี่ยเท่านี้แหละ
เท่าเดิม เท่าเดิมเป๊ะเลย แม่เสียดายเสียดาย